12-0แพ้ได้ไงอ่ะนี่แค่ครึ่งแรกนะตายแล้วนี่ถ้าอีกครึ่งหลังได้ไม่ปาเป็นโหล2
ครับผม
โหล3 โหลเลยเนี่ย
ครึ่งหลังเราไงดี
เราเป็นศูนย์หน้ายืนแต่ศูนย์หน้าน่ะรอปีกซ้ายปีกขวา
ถ้าปีกซ้ายปีกขวามันไม่ส่งมา
เราก็รอปีกไก่
ได้ยิ้มครับได้ยิ้ม
เนี่ย รู้ไหมว่าผมเบื่อขาดความมั่นใจไปด้วยเลย ผมบอกตรงเลยผมก็ไม่กล้าอะไรเลยผมนิ่งๆก่อนดีกว่าลองคานหน้าดีกว่า
ปีกซ้าย ปีกซ้ายปีกขวาเนี่ย
ครับ
โยนบอลมา กองหน้าเข้าไปชาร์จ
ไปชาร์จถ้าชาร์จไม่ติดอ่ะ
ชาร์จไม่ติดก็แสดงว่าสายเสื่อม
บอลเล่นโทรศัพท์เนี่ยโอ้ เนี่ย ผมก็สอนคุณตลอดอะแต่คุณก็ไม่อายที่จะเล่นเนี่ย ที่ผมยังไม่กล้าเล่นเลยเดี๋ยวผมลองคานหน้าดีกว่า
แต่ถ้าเราดันไม่ไหวแล้วเนี่ยกองหน้าไม่ไหว ส่งมาที่กองกลางกองกลางจะยืนอยู่3ตัว
ถ้ากองกลางเขาไปอยู่กองริมอ่ะ
ถ้ากองกลางอยู่กองริมแล้วก็เราจะส่งกองกลางเราส่งมาที่กองชุด
ความพยายามเขาดีเนาะ
แล้วแต่นะ
พอนกหวีดเป่าปี๊ดอ่ะคุณอยู่ตรงนี้เลยหลอกคู่ต่อสู้ไว้
ไปอยู่นั้นทำไมอ่ะ
กองหน้าไง มันงงแล้วทำไมกองหน้าไม่กล้ามา ที่โกกูวะมันงง แต่พอกองหลังเข้ามาปั๊บคุณวิ่งเลยวิ่งนี่ วิ่งมาหลอกกันตรงนี้พอหลอกนี้สักปั๊บ อีกอึดใจ วิ่งกลับมาตรงนี้ หลอกให้กองหลังมันไขว้เขว ว่าทำไมศูนย์หน้าถึงมันมายืน
เออ
พอถึงนี่เสร็จปั๊บ
ปึ๊บ
พอถึงนี่ปั๊บ กระชากตัวเองมาเร็วเลย มามุมนี้
เอาเถอะกูย้ายทีมดีกว่า
เฮ้ย
มันจะไปวิ่งทำไมปาดหน้าปาดหลังทำไมน่ะ
หลอกคู่ต่อสู้ เสร็จแล้ว
สงสัยพอถึงจริงยิงไม่ได้แล้วหอบขึ้นแล้วน่ะ
พอลูกบอลมาถึงตรงหน้าปั๊บคุณเดินมานี่เลยนี่เดินมา
หลอก
โกเขา คุณไปตบหัวโกเขาหนึ่งที
เอา
คุณเดินเข้ามาผลักอกโกเขา
หมดความมั่นใจ
เพื่ออะไรไหมครับ
เพื่ออะไรครับ
เอา
คุณจะได้ใบเหลือง และในระหว่างนี้กล้องทุกตัวเนี่ยจะโฟกัสไปที่คุณ
เพราะอะไร
เพราะคุณได้ใบเหลือง ถ่ายทอดไปไหนครับผม
มันวางแผนบ้าบอคอแตกอะไร
พอคุณได้ใบเหลืองหนึ่งใบปั๊บเนี่ยฝ่ายตรงข้ามก็คิดว่าคุณไม่กล้าเล่นบอลถึงเสี่ยงแล้วเพราะ
พอเดี๋ยวโดนใบแดง
บุญแดงไม่ได้ถ้าโดนใบหนาดเนี่ยอันตรายมากเลย เราอย่าเอาใบแดง
แล้วใบหนักก็มาแจกตอนไหน
ใบหนาดมาแจกตอนที่สนามปิดไฟแล้วน่ากลัวมากมีผีเยอะ เอาตามแผนนี้รู้ไหมลูก
ความพยายามดีมากๆนับถือ
ลูกต้องยืนตั้งแต่กองกลางไว้
ถ้ากองกลางแยกออก
ทุกกองกลางแยกออกใช่ไหม เนี่ยเขียนไปคิดไปเรื่องกูเลย ส่งมาที่กองหลัง
ถ้ากองหลังไม่อยู่
มันจะไปไหนของมันแล้วก็อยู่ในสนามนี่แหละ มันออกข้างนอกไม่ได้
มันอยู่ฝั่งนู้นอยู่ปีกซ้ายไง
เอาอยู่ปีกซ้ายแล้วก็ส่งปีกซ้ายไง
ถ้าเกิดปีกซ้ายมันรับไม่ได้อะ
รับไม่ได้แล้วก็ส่งปีกขวา
ปีกขวาวิ่งมาด้านหน้า
มันยังมีโกอีกหนึ่งคนเนี่ยมีโกอีกคน
ชนะแน่ทีมมันแตกแล้วอ่ะ ทีมมันทะเลาะกันเองแล้วอ่ะ
ซ้ายหลังไม่อยู่แล้วโกอยู่ไหม
อยู่
โกอยู่ ส่งให้โก เวลาซ้อมมันหนีเที่ยว ตี 3ตี 4เที่ยวหมอนวดซกซกซก
นักฟุตบอลเที่ยวเหรอครับ
แล้วทำไมไม่ห้าม
ห้ามไงกูเที่ยวอีกที่หนึ่ง แอบดูดิ เอาตามแผนนี้แหละ
4-2-2 ใช่ไหม
ใครบอก 4-2 อ่ะ
เท่าไหร่อ่ะ
3-5 เอียว
เอาแหละเราคงรู้แผนของเขาแล้วตามนั้นเลยเราเข้ากลาง
คุณเข้าไม่ได้แล้วครับโกผมอยู่ตรงนี้ คุณจะมาเข้าได้ยังไง
เดี๋ยวอันนี้โกใครครับ
มันโกงผม
ทำไมคุณไม่เอากลับบ้านนะ
กำลังแข่งขันอยู่นะครับผม
อ๋อ งั้นอย่างนี้ฮะ หลังเปิดไปให้หน้า หน้าส่งมาซ้ายโยกมาขวา
ตอนนี้พวกกองหลังคุณงงแล้วครับงงแล้วศูนย์หน้าผมอยู่นี่ก่อน แล้วศูนย์หน้าผมวิ่งมานี่ครับผม แล้ววิ่งมานี่ครับผม แล้วมาตรงนี้ครับผม ไม่มีนะครับจะไปเอายาบงยาบ้าให้นักกีฬากินทีมผมไม่ทานกันเห็นแผนเขาไหม แผนเขานัดกลุ่มถ้าเรามาทางนี้เขาดักเราจะขัดขาเราถ้าเรามาทางนี้ขัดขาเราอีกแล้วฉะนั้นแล้วเราเป็นนักกีฬาอย่างโง่ วิ่งออกนอกสนามไปเลย มารอตรงนี้
อย่างนี้จบเลยเราไม่ได้
งงกับแผนมาก
ตามผมในระหว่างนี้นะครับนักฟุตบอลทั้งหมด11คน คุณจะเล่นอยู่คนเดียวไม่ต้องกลัวฟุตบอลมาหาคุณแน่ เพราะเหลืออีก10คนนักฟุตบอลเนี่ย จะอยู่ที่นี้
ที่อยู่ตรงนั้นน่ะ
ยกสนามเทลูกบอลต้องไหลมาทางนี้